วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ไปยังพระอุโบสถวัดโสมนัสวิหาร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานศุภรัต ทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธโสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองแล้วถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดโสมนัสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อพระราชอุทิศแด่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีโดยเป็นศิลปะสถาปัตยกรรมแบบไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ภายในพระอุโบสถและพระวิหารมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมีเจดีย์สององค์ประกอบด้วยเจดีย์องค์ใหญ่หรือเจดีย์ทองรูปทรงลังกาภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเจดีย์องค์เล็กหรือเจดีย์มอญซึ่งมีลักษณะเช่นเดียวกับปรินิพพานสถูปในสาธารณรัฐอินเดีย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวรารามในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุหร่ายทรงเจิมที่กัมพูพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วทรงถือสายสูตรยกพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระพุทธศรีศากยมุนีพระประธานพระวิหารหลวงโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดสุทัศน์เทพวรารามได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธศรีศากยมุนีและพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรกางกั้นเหนือพระพุทธศรีศากยมุนีซึ่งเกิดความชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาเพื่อธำรงรักษาศิลปกรรมของชาติให้คงอยู่สืบไป ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรบูรณปฏิสังขรณ์ปิดทองพระพุทธศรีศากยมุนีฐานพุทธบัลลังก์และองค์ประกอบทางด้านสถาปัตยกรรมโดยรอบรวมทั้งบูรณะปิดทองลายฉลุฝ้าเพดานและติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างภายในพระวิหารหลวงเพิ่มเติม โดยพระนพปฎลมเหเศวตฉัตรองค์นี้เป็นฉัตรพระประธานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรและมีความสูง หก เมตร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธศรีศากยมุนีและภาพพระสุนทรีวานีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ ต่อมาทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานศุภรัตทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระประธานพระอุโบสถแล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนและผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองแล้วถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบ เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาสและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีหรือพระโตที่อัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยแต่สิ้นรัชกาลก่อนที่จะประดิษฐานเป็นสังฆารามจึงเรียกกันว่าวัดพระโต ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อและทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เองแต่สิ้นรัชกาลก่อนการก่อสร้างจะแล้วเสร็จ จนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวการก่อสร้างวัดจึงเสร็จสมบูรณ์จึงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวราราม